ฮัลโหลครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับ หน้าความทรงจำหนึ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับ ที่ทุกคนจะลืมไปไม่ได้ก็คือเรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในฐานะกษัตริย์ของกรุงธนบุรีที่มีระยะเพียงแค่ สิบห้า ปีนะครับ แต่ว่ากลับทำสงครามนะครับ ทั้งปกป้องอ่องดินแดนของพระองค์นะครับ และราชอาณาเขตของพระองค์รวมทั้งยังขยายอิทธิพลโจมตีรวมทั้งทำลายล้างประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่น้อยนะครับกษัตริย์องค์นี้มีทั้ง ทั้งเรื่องราวต่างๆ มากมายก่ายกองที่เต็มตลอดทั้งสมัย สิบห้า ปี เอออาจจะเป็นกษัตริย์ที่คนไทยอาจจะพูดถึงมากที่สุด อาจจะเป็นกษัตริย์ที่อาจจะมีพระเครื่องไม่แพ้พระนเรศวรหรือพอๆกันเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรกันนั่นหรอ เพราะว่าเขาเป็นสามัญชน แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่ามหาราชเนี่ยเนี่ยอาจจะนึกถึงหลายคนใช่ไหมครับแบบเออหรือว่าเอ้ยไม่ใช่หลายพระองค์ท่านนะครับสำหรับคำว่ามหาราชแต่หนึ่งในคำที่เราอาจจะนึกถึงคือสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วถามว่าสิ่งที่เรารู้กับเกี่ยวกับพระองค์เนี่ยรวมทั้งรัชสมัยต่างๆของพระองค์ แท้ที่จริงแล้วเรารู้เยอะแค่ไหน วันนี้นักข่าวผมก็เลยจะไปนั่งหาคำตอบให้ทุกคนฟังครับ เปิดหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะครับ ทุกท่านครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อภินิหารบุรุษ หนังสือบอกเล่าเอานะครับ เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระเจ้าตากสินเพียบเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเกี่ยวกับชาติกำเนิดของพระองค์ด้วยนะครับ พระองค์นะครับก็เป็นกษัตริย์ของประเทศไทยนะครับ ที่เกิดในครอบครัวเชื้อสายจีนนะครับ โดยจีนที่ชื่อว่าไหฮองนะครับ แล้วก็มารดานะครับชื่อว่านางนกเอี้ยงนะครับ ซึ่งถามว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย คนหนึงก็เป็นไทย คนหนึงก็เป็นจีนนะครับ อ่ะก็คือนายไหฮองเนี่ยชื่อก็บอกกันแล้วครับว่าเป็นจีน ส่วน เอ่อนางนกเอี้ยงนะครับ ก็เป็นชาวไทยนะครับ ถามว่าทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องราวเนี่ยครับมันก็ อ๋อดูจะค่อนข้าง make sense ใช่ไหมครับ เพราะว่าพระองค์ก็มีทั้งความเป็นจีนและก็ความเป็นไทยนะครับ หรือว่ายังไงก็ตามนี้เนี่ย ทุกท่านครับอย่าพึ่งครับ คือข้อมูลนี้เนี่ยพอเราไปนั่งหาดูกันแล้วเนี่ย ต้นตอพิหารบุรุษจริง ๆ นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องเล่าของฝ่ายรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่กลับกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าประมาณนี้เนี่ยแต่แต่ว่าเมื่อเราลองไปดูปฐมวงศ์นะครับ อภินิหารบุรุษเนี่ยยังกล่าวต่อไปถึงรัชกาลที่หนึ่งของรัชกาลที่สองนะครับกลับกันนะครับ เนื้อหาต่างๆนะครับกลับไม่ค่อยตรงกับปฐมวงศ์นะครับ แต่ว่าเนื้อหานะครับค่อนข้างสอดคล้องกับ นายกสลกุหลาบมากเลยนะครับ อันเป็นที่สันนิษฐานว่าอภินิหารบรรพบุรุษนะครับ น่าจะเป็น อ่าหนังสือนะครับที่น่าจะถูกเขียนขึ้นโดยนายกสรกุหลาบนั่นแหละแล้วก็เรื่องราวดราม่านะครับก็ได้ตามขึ้นนะครับเมื่อคนไม่ค่อยเชื่อในหนังสืออภินิหารบุรุษก็ถามว่าเราจะไปเชื่อจากที่แหล่งใดสักทีอีกหนึ่งครับที่เราจะสามารถนับว่าคนที่น่าแก่การเชื่อถือได้นะครับเอกสารชิ้นนั้นนะครับก็เป็นเอกสารที่ไม่ไกลตัว เราที่หาได้มากนะครับ คือเอกสาร พระราชพงศาวดารทุกคนนะครับถ้าเกิดเราอ่านพระราชพงศาวดารอ่านนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับก็อย่าลืมด้วยนะว่าสิ่งที่ทุกคนอ่านมาเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ฉบับเต็มหรือว่าฉบับจริงก็ได้เพราะว่าคนที่เราเวลาเราไปอ่านพระราชพงศาวดารจริงๆนะครับเราอย่าลืมนะครับว่าเขาให้อ่านนะครับอย่างยากลำบากอยู่แล้วนะครับแล้วคนที่จะเข้าไปถึงตัวพระราชพงศาวดารนี้ก็ยากมากด้วยซ้ำครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้เพียงแค่อ่านฉบับที่พิมพ์ตามมานะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้อ่านฉบับตัวเขียนนะครับหรือว่าการอ่านฉบับตัวเขียนก็ยากมากครับและยากกว่าการเข้าถึงนะครับ ทำให้การค้นคว้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระราชพงศาวดารนะครับยากมากนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยขอนำเสนอหลักฐานหนึ่งครับ ที่เราอาจจะพูดถึง ทางด้านพระราชบัติของพระเจ้าตากเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับก็คือพระราชพงศาวดารแต่ว่าเป็นพระราชพงศาวดาร ฉบับ พันจันทนุมาตรเจิมครับ สิ่งที่เราได้ค้นพบจากพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมนะครับได้ค้นพบว่า มีเอกสารหมายเลขสองทับ อับสระไอคอระฆังนะครับและเอกสารหมายเลข สองทับกไก่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหรือว่าร้อยเอ็ดนะครับ ได้ทิ้งเบาะแสสำคัญไว้อย่างน้อยทั้งหมดสามประการด้วยกันครับก็คือหนึ่ง เดิมชื่อจีนแจ้งสอง ปีที่ พระเจ้าตากได้เป็นเจ้าเมืองตากและสามนะครับก็คือ ใครคือเจ้า พระยาจักรีที่เดินเรื่องให้พระเจ้าตากซึ่งทั้งสามเบาะแสนี้ครับบางเบาะแสนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับแต่ก็ยังพอดันพิสูจน์ข้อพิสูจน์หนึ่งก็คือพระเจ้าตากเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยน่าจะเป็นจีนนะครับแล้วก็ชื่อว่าแจ้งด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกท่านก็คืออภินิหารบุรุษเนี่ยนะครับก็ยังจะมีเรื่องบิดเบียนให้เรานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับคือสิ่งที่งงมากเลยนะครับ สำหรับทุกท่านถ้าอ่านประวัติศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำนานนะครับบุคคลในตำนานหรือว่าเรื่องราวในตำนานหรือว่าเรื่องเล่าในตำนานหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นตำนานนะครับที่เล่าสืบต่อกันมาอาจจะไม่มีมูลเหตุนะครับแต่ว่า อ่าบางอย่างเนี่ยนะครับก็ยังพอฟังแล้วก็น่าตกใจหรือว่าน่าอึ้งนะครับเพราะบางเรื่องสเกลใหญ่เกินกว่าที่เราจะคิดหรือว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับดูจะเป็นตำนานเล็กๆนะครับแต่ว่ากลับต่อเติมไปจนไม่เหลือเค้ารางเดิมที่เป็นตำนานฉบับที่ตอนที่เล่ากันแรกๆนะครับหรือว่าเป็นเรื่องจริงก็ถูกแต่งเติมจนพังหมดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แต่อย่าลืมว่าตำนานนะครับ ก็ยังควรจะนำมาเล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีตำนานชนิดหนึ่งครับที่เกิดใหม่เลหลังนะครับ แต่เป็นตำนานที่ก็เอามาพูดถึงกันมากนะครับ คือพระเจ้าตากทรงเป็นพระโอราชโอรสลับนะครับ มีทั้งในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแล้วก็ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเขียนต่างคนต่างกรรมต่างวาระต่างเวอร์ชันนะครับ เรียกกันว่าไม่มีความเหลือความเป็นจีนนะครับ ก็น่างงเหมือนกันนะครับว่า เอกสารและเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่เราต้องไขคำตอบกันต่อนี่นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าตากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราพอจะยืนยันได้แล้วเนี่ยคือหนึ่งนะครับ พระเจ้าตากเนี่ยนะครับ ต้องมีพระนามว่า เอ้ยไม่ใช่ ต้องเป็นชาวเชื้อสายจีนแน่นอนครับ เพราะว่าดูจากเอกสารสองอันนั้นเนี่ยกับระบุได้ตรงนะครับ รวมทั้งพระราชกรณียกิจอื่น ๆ นะครับ เมื่อปฏิบัติ งานนะครับเอ้ยไม่ใช่เรียกว่ายังไงเมื่อพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์นะครับ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ทรงออกวางราชการนะครับ หรือว่าพระราชวังของพระองค์เองก็ยังมีความเป็นจีนแฝงไว้อยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ในการติดต่อกับจีนก็ดีนะครับ ก็ยังมีความ เป็นจีนแฝงไว้อยู่นะครับ ก็แสดงให้เห็นเลยว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ มีการติดต่อกับจีน หรืออย่างไรก็ได้รับวัฒนธรรมจีนอิทธิพลอย่างมากด้านใดก็ด้านหนึ่ง หรือไม่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จากลาไปประมาณนี้นะครับ ที่ผมอาจมาเอาออกมาทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันต่อนะครับ